วันนี้เนี่ยที่ได้มีโอกาสมาแสดงงานที่ Cicada Market เนี่ยครับ เป็นอย่างไรบ้าง
เอ่อ อันแรกเลยคือดีใจค่ะดีใจแล้วก็รู้สึกว่าเอ่อเป็นเกียรติมากที่ได้มีโอกาสเอ่อมาแสดงที่นี่นะคะเพราะที่นี่ก็ถือว่าเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นตลาดที่มีชื่อเสียง แห่งหนึ่งเลยในหัวหิน นะคะแล้วก็รู้สึกว่า อย่างหนึ่งคือเป็นโอกาสให้กับนักแสดงแล้วก็คนที่เรียนจบมาทางด้านการแสดงนาฏศิลป์เนี่ยได้มีโอกาสได้มาร่วมร่วมแสดงแล้วก็สามารถให้ผู้ชมแถบนี้แล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มีโอกาสได้ชมการแสดงของเรานะคะก็
มีการเตรียมตัวยังไงบ้าง
อ๋อโดยโดยปกติแล้วเอ่อการแสดงชุดนี้ค่ะ จะออกงานเรื่อยๆซึ่งเอ่อทุกครั้งที่เรามีการแสดงเนี่ยเราอย่างน้อยคือ อุ้ยจะฝึกร่างกายของนักแสดงอย่างเงี้ยสามเดือนเป็นขั้นต่ำเพราะว่าเราเราต้อง train ร่างกายเพื่อให้เขาแข็งแรงแล้วก็สามารถที่จะใช้ร่างกายได้อย่างที่เราต้องการจริงๆ
ถ้าเราเห็นงานเนี่ยเราจะรู้ว่าระหว่างคนดูกับนักแสดงเนี่ยค่อนข้างจะใกล้ชิดมากเลย เราสามารถที่จะสังเกต feedback ของผู้ชมได้ไหมครับว่าเขามีปฏิกิริยากับการแสดงของเรายังไงบ้าง
อืม ใกล้ด้วยความที่ใกล้มากค่ะก็จะได้ยินเสียง เสียงผู้ชม พูดหรือเกี่ยวกับว่าเอ้ยการแสดงเอ้ยเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ตัวละคร รู้สึกแบบนี้จริงๆแล้ว รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีเพราะรู้สึกว่าต้องการให้คนดูเนี่ยได้แชร์ความความคิดเห็นของเขาว่าเขาดูดูการแสดงชุดนี้แล้วเขารู้สึกอะไรเขาเข้าใจเรื่องไหมเพราะเวลาบางทีเราก็ได้ยินเสียงนักแสดงว่า คนที่เป็นผู้ชมอะค่ะเขาจะคุยกันว่าอ๋อเนี่ยตัวละครเป็นแบบนี้นะเขากำลังทำแบบนี้เกิดแบบนี้ ซึ่งสิ่งนี้ค่ะเป็นสิ่งที่เอ่อตัวนักแสดงกับคนที่ทำงานเนี่ยต้องการต้องการให้คนดูเนี่ยได้แชร์ความคิดเห็นแล้วก็ได้รู้สึกจริงๆไปกับตัวนักแสดงในขณะที่เขาแสดงอยู่ด้วย
แล้ววันนี้คิดว่าอะไรคือประโยชน์สูงสุดที่เราได้มาแสดงในวันนี้ครับ
ประโยชน์สูงสุดเลยคือหนึ่ง นักแสดงได้ได้ได้แสดงวิชาชีพของตัวเองออกมาได้ใช้ความรู้ความสามารถสิ่งที่ฝึกฝนมาทั้งหมดนะคะในการในการมา performance ให้กับผู้ผู้ชมที่เยอะถือว่าวันนี้เยอะมากเยอะมากเลยทีเดียวค่ะแล้วก็ นักแสดงเขาก็รู้สึกดีที่พอมีคนดูแล้วเขารู้สึกเขารับรู้ได้ถึงพลังของคนดู ค่ะแล้วเขาก็ทำให้เขาเก็บความรู้สึกนั้นและมันสามารถทำให้นักแสดงเนี่ยแสดงได้ดีมากขึ้น
อืม
ค่ะ
ครับผมอยากสุดท้ายเนี่ยอยากจะให้เชิญชวนผู้ที่สนใจที่จะอยากนำผลงานมาแสดงที่นี่นิดนึงครับ
ค่ะที่นี่ก็เป็นสถานที่หนึ่งเลยนะคะที่ ที่มีสถานที่ที่ดีมากเลยทีเดียวนะคะที่จะทำให้เราเนี่ยได้แสดงศักยภาพหรือว่าผลงานที่เราได้เอ่อได้ได้ทำมาก็อยากให้ได้ลองมาแสดงที่นี่ดูนะคะแล้วก็อย่าอย่าเก็บผลงานบางทีแล้วผลงานบางอย่างอะค่ะของนิสิตหรือของใครก็ตามเขาจะมีโอกาสได้แสดงเพียงครั้งเดียวณณงานนั้นๆก็อยากให้เอาการแสดงที่มีอะค่ะมาลองแสดงที่นี่ดูแล้วก็ลองสัมผัสกับบรรยากาศของ outdoor แล้วก็บรรยากาศของคนดูที่อยู่ใกล้เรามากๆเลยว่ามันเป็นยังไงนะคะก็ที่นี่ถือว่าเป็น เป็นที่ที่ดีในการที่จะนำงานศิลปะมาทำให้ผู้ชมได้ดูเพราะว่าที่นี่ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะคะ ก็จะมีชาวต่างชาติเยอะนะคะ ก็ทำให้เขาเห็นศิลปะวัฒนธรรมของเราด้วยนะคะ
สุดท้ายอยากให้ฝากนิดนึงครับว่าถ้าใครที่สนใจงานจะติดตามได้ที่ไหนบ้างมีแหล่งข้อมูลตรงไหนบ้างครับ
ค่ะ สามารถเข้าไปดูใน Facebook ได้นะคะ ในชื่อว่า Milpa Company of the Art นะคะ แล้วก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยคณะศิลปกรรม ก็จะมีเกี่ยวข้อมูลเกี่ยวกับสาขาศิลปการแสดงอยู่นะคะ แล้วก็แต่ถ้าเกิดใน Facebook เนี่ยก็จะได้ติดตามข่าวสารการแสดงของเราเรื่อยๆนะคะ ในหน้า Facebook
โอเคขอบคุณมากครับ
ค่ะ